เฮ้ยคืออย่างนี้จิ๋วเวลาที่พี่ยกไม้ขึ้นไปอ่ะนะครับเวลาที่พี่ยกไม้ขึ้นไปเนี่ยแล้วตีปุ๊บเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับตีลงมาแล้วเนี่ยมัน fade ว่ะจิ๋วตีลงมาแล้วเนี่ย มัน fade ว่ะเอาแน่นอนพี่ต้องเลิกใช้คำว่ายกไม้โดยเด็ดขาดเลยนะเพราะคำว่ายกไม้นั่นแหละครับทำให้พี่เนี่ยสวิงเพี้ยนไปเลยต้องใช้คำว่าลากไม้แล้วการที่ยกไม้นั่นคืออะไรพี่ยกมันขึ้นมาก็เลยทำให้สวิงพี่อ่ะมันชันเกินไปพอขึ้นแล้วมันชันเกินไปมันก็เลยทำให้พี่ตีลงมาแล้วมัน fade แล้ววิธีการแก้ยังไงแก้แม่งแบบบ้านๆแล้วแก้ตรงข้าม แก้ตรงข้ามแม่งเลยไอ้ตรงที่พี่ขึ้นมันชันเกินไปให้พี่ขึ้นเห็นไหมให้ขึ้นแบนๆขึ้นไปเห็นป่ะไม้มันมีลายเกินของมันอยู่ให้วางไม้มาพอวางไม้มาเสร็จปุ๊บนะครับไม้มันจะแบนลงไปเลยแล้วเสร็จปุ๊บเป็นไงเวลาขึ้นก็ขึ้นแบนๆขึ้นไปเลยเห็นไหมลากแม่งแบนๆลงไปลากไปยาวๆแบนๆขึ้นไป นะครับแล้วตีแม่งลงมา ขึ้นแบนๆแม่งเลยแค่แก้แม่งตรงข้ามนะและเดี๋ยวแค่นี้หายแล้วนะครับอย่าใช้คำว่ายกให้ใช้คำว่าลากไม้นะครับลากแม่งยาวๆหายละ